อย่างอาหารที่อยู่ตรงหน้าอย่างเมนูที่แบบอยากจะนำเสนอเขาลืมหลายคนชอบกินไส้เป็ดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือไส้เป็ดไฟลุก
มันคือยังไงไส้เป็ดไฟลุกคะ
คือว่าไส้เป็ดอ่ะเราจะเลือกมาด้วยคุณภาพดีเนาะแล้วก็เครื่องปรุงด้วยเครื่องปรุงจีนค่ะพริกขิงพริกแห้งแล้วก็ต้นหอมค่ะแล้วก็เร่งไฟด้วยแบบ
อืม อ๋อนี่ไง อ๋อ ให้มันดูไฟลุกๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เวลากินเราก็ต้องแบบกินพร้อมกันนี่ทุกคนดูนี่นะเห็นไหมกลิ่นหอมมาก
ค่ะ ค่ะ
หอมพริกหอมเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนไส้เป็ดอ่ะมันอร่อยกรุบกรุบกรอบกรอบกรึบกรึบแล้วก็มีพริกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ต้องกินรวมกันอย่างเดียวอร่อย
เนาะอันนี้มันคือปลาอะไรนะคะคุณหมู
ปลาย่าง Yelaixiang ค่ะ
ปลาย่างเป็นสูตรของเราเลย
ใช่ค่ะเป็นสูตรเราเลยค่ะคือจะมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
นี่ไง เราก็สามารถแบบอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะตัดได้เลยค่ะ
โอ้ดูดิ
เดี๋ยวโทษนะคะ
เฮ้ยปลานิ่มมาก
ใช่ค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะมีอีกอันหนึ่งที่อยากกินมากเลยอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมขาอันนี้ก็คือกุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวต้องลองดูแล้วล่ะขออนุญาตเลยนะคะคุณหมูนี่ไง
ได้ค่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชมขานี่มันเป็นกุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งเคฟิชค่ะ
อ๋อเหรอแล้วมันต้องแกะกินยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวมาแกะให้ค่ะ
อ๋อได้เนี่ยเราใช้ผู้บริหารแกะกุ้งให้เรากินแล้วนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตนะคะแต่ระหว่างที่ผู้บริหารกำลังแกะกุ้งอยู่นะคะขออนุญาตกินปลาหมึกต่อปลาหมึกอร่อยจริงทุกคนแล้วสิ่งที่เราชอบคืออะไรรู้ไหมเราชอบอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะจริง
ค่ะได้ค่ะ